สวัสดีครับนักเรียน คาบนี้คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการประพันธ์เพลงไทยโดยวิธีการย่อหรือตัดทอนกันนะครับ ในลำดับต่อไปเราจะมาดูความหมายของการประพันธ์เพลงไทยโดยวิธีการย่อหรือตัดทอนกันเลยนะครับ การประพันธ์เพลงไทยโดยวิธีการย่อหรือตัดทอน หมายถึงลักษณะการประพันธ์ที่มีการย่อหรือตัดทอนทำนองเพลงลงมาจากเพลงในอัตราจังหวะสองชั้นให้เป็นเพลงในอัตราจังหวะชั้นเดียว การประพันธ์โดยการย่อหรือการตัดทอนลงเป็นอัตราจังหวะชั้นเดียวนั้นเสียงของลูกตกจะเปลี่ยนตำแหน่งโดยตำแหน่งของเสียงลูกตกจะลดจำนวนจังหวะลงมาอีกหนึ่งเท่า เรามาทบทวนเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนรู้เรื่องหลักการประพันธ์โดยวิธีย่อหรือตัดทอนกันเลยนะครับนักเรียน ห้องเพลง หมายถึง1บรรทัดจะกำหนดให้มีเพียง8ห้องเพลงเท่านั้นนะครับนักเรียน ดังตัวอย่างนะครับ บรรทัดที่1ห้องที่1ห้องที่2ห้องที่3ห้องที่4ห้องที่5ห้องที่6ห้องที่7และห้องที่8ครับ ลูกตก หมายถึงโน้ตตัวสุดท้ายที่ปรากฏอยู่ในห้องเพลง ดังตัวอย่างนะครับนักเรียน ตัว x เท่ากับแทนเสียงตัวโน้ตนะครับ ส่วนตัว x สีแดงนะครับนักเรียน คือแทนตัวโน้ต ซึ่งก็คือลูกตกนั่นเองครับ ลำดับต่อไปเรามาทราบถึงวิธีการประพันธ์เพลงไทยโดยวิธีย่อหรือตัดทอนกันเลยนะครับ ไปเรียนรู้กันเลย การประพันธ์เพลงไทยโดยวิธีย่อหรือตัดทอนมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 1 ให้ย่อหรือตัดทอนลูกตกที่ 1 ในห้องที่ 4 เปลี่ยนมาตกในห้องที่ 2 ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 2 ให้ย่อหรือตัดทอนลูกตกที่ 2 ห้องที่ 8 เปลี่ยนมาตกในห้องที่ 4 ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนที่ 3 ให้ย่อหรือตัดทอนลูกตกที่ 3 ในห้องที่ 12 เปลี่ยนมาตกในห้องที่ 6 ขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนที่ 4 ให้ย่อหรือตัดทอนลูกตกที่ 4 ห้องที่ 16 เปลี่ยนมาตกในห้องที่ 8 เรามาดูรายละเอียดของแต่ละขั้นตอนกันเลยนะครับนักเรียน ขั้นตอนที่ 1 ให้ย่อหรือตัดทอนลูกตกที่ 1 ในห้องที่ 4 เปลี่ยนมาตกในห้องที่ 2 ดังตัวอย่างตามภาพเลยนะครับนักเรียน ซึ่งตัว x ก็เท่ากับ สัญลักษณ์แทนเสียงตัวโน้ตนะครับ ส่วนตัว x สีแดงนะครับนักเรียนเห็นไหมครับ ก็คือแทนตัวโน้ตลูกตกนั่นเองครับ จากห้องที่ 4 เปลี่ยนมาตกในห้องที่ 2 นะครับ ตัวอย่างสมมุติว่าห้องที่ 4 ลูกตกตรงกับเสียงลา ก็ให้ตัดทอนลูกตกจากห้องที่ 4 มาตกในห้องที่ 2 นั่นเองครับ ขั้นตอนที่ 2 ให้ย่อหรือตัดทอนลูกตกที่ 2 ห้องที่ 8 เปลี่ยนมาตกในห้องที่ 4 ดังตัวอย่างในภาพเลยนะครับนักเรียน ตัวอย่างสมมุติว่าห้องที่ 8 ลูกตกตรงกับเสียงซอน ก็ให้ตัดทอนลูกตกจากห้องที่ 8 มาตกในห้องที่ 4 ครับ ขั้นตอนที่ 3 ให้ย่อหรือตัดทอนลูกตกที่ 3 ในห้องที่ 12 เปลี่ยนมาตกในห้องที่ 6 ตามภาพเลยนะครับนักเรียน ตัวอย่างสมมุติว่าห้องที่ 12 ลูกตกตรงกับเสียงโด ให้ตัดทอนลูกตกจากห้องที่ 12 มาตกในห้องที่ 6 ขั้นตอนที่ 4 ให้ย่อหรือตัดทอนลูกตกที่ 4 ห้องที่ 16 เปลี่ยนมาตกในห้องที่ 8 ดังตัวอย่างในภาพเลยนะครับนักเรียน ตัวอย่าง สมมุติว่าห้องที่ 16 ลูกตกตรงกับเสียงเร ก็ให้ตัดทอนลูกตกจากห้องที่ 16 มาตกในห้องที่ 8 ครับ เมื่อย่อหรือตัดทอนแล้วก็จะออกมาดังต่อไปนี้เลยครับ ลูกตกในอัตราจังหวะชั้นเดียว ที่ย่อหรือตัดทอนมาแล้วจากลูกตกในอัตราจังหวะ 2 ชั้น 1 เท่าตัว เมื่อเราได้ลูกตกแล้วลำดับต่อไปเราก็จะมาใส่ทำนองเพื่อให้เกิดเป็นบทเพลงที่สมบูรณ์กันเลยนะครับ การประพันธ์ทำนองเพลงในอัตราจังหวะชั้นเดียวนั้น จะเริ่มจากการคิดทำนองเป็นทางโค้งลูกมือง่ายๆ ให้สอดคล้องกับลูกตกและทำนองเพลงในอัตราจังหวะ2ชั้นและ3ชั้นครับ มาฝึกประพันธ์ไปพร้อมๆกันเลยครับ เพลงสร้อยสนตัดสองชั้น ประวัติเพลงพอสังเขป เพลงสร้อยสนตัด ตัดมาจากเพลงสร้อยสน เพลงสร้อยสนเป็นเพลงเก่าสมัยกรุงศรีอยุธยาอัตราสองชั้น เป็นเพลงอันดับที่สองในเพลงตับเครื่องอารมณ์ ใช้บรรเลงรับพระสงฆ์เมื่อเดินทางมาถึงสถานประกอบมงคลพิธี เพลงสร้อยสนเมื่อตัดทำนองลงจึงเรียกชื่อเสียใหม่ว่าสร้อยสนตัดนั่นเองครับ โน้ตเพลงสร้อยสนตัดสองชั้น ซอน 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 ลา ซอน โด มี ซอน ลา โด เร มี เร โด ลา ซอน มี ลา ซอน มี ลา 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 โด เร โด ลา ซอน มี ซอน เร มี โด เร มี ซอน ลา มี ซอน ลา โด ลา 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 โด ลา ซอน มี ซอน ลา โด เร ลา โด เร โด เร มี ซอน เร มี ซอน เร มี เร โด ลา ซอน โด เร มี ลา ซอน มี เร โด เพลงสร้อยสนตัดบรรทัดที่1ถึง2นักเรียนดูภาพประกอบไปด้วยนะครับนักเรียน ห้องที่4เสียงลา ย่อมาตกห้องที่2ห้องที่8เสียงมี ย่อมาตกห้องที่4ห้องที่12เสียงมี ย่อมาตกห้องที่6ห้องที่16เสียงลา ย่อมาตกห้องที่8ดังตามภาพเลยนะครับนักเรียน เพลงสร้อยสนตัดบรรทัดที่3ถึง4ห้องที่20ย่อมาตกห้องที่10ห้องที่24ย่อมาตกห้องที่12ห้องที่28ย่อมาตกห้องที่14และห้องที่32ย่อมาตกห้องที่16นั่นเองครับนักเรียน เมื่อย่อหรือตัดทอนแล้วก็จะได้ลูกตกประมาณนี้ตามภาพเลยนะครับนักเรียน ต่อไปให้นักเรียนลองฝึกประพันธ์ทำนองเพลงจากลูกตกข้างต้นที่ได้จากการย่อหรือตัดทอนลงในกระดาษและส่งมาให้ครูดูนะครับ ใครมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนสามารถย้อนกลับทบทวนบทเรียนเพิ่มเติมได้เลยนะครับนักเรียน คาบต่อไปครูจะนำเพลงอัตราจังหวะ2ชั้นมาให้นักเรียนลองฝึกแต่งโดยวิธีการย่อหรือตัดทอนไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับคาบนี้ครูขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันคาบหน้านะครับสวัสดีครับ